ตอนที่เราต้องเลือกเก้าอี้โยกสำหรับคนท้องอะนะคะเขาก็บอกว่าเอาที่เราชอบเลย แล้วเมย์อยากได้สไตล์นี้แล้วก็คุณภาพดี นั่งสบาย support สรีระเราได้ เป็นแม่ที่ตั้งใจตั้งแต่แรกว่าจะเป็นข้าวเต้าล้วนอะนะคะคลอดออกมา newborn เขาต้องกินนม 8 ครั้งต่อวัน ใน 1 ครั้งเนี่ยชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่ง บางครั้งต้องปั๊มนมเก็บสต็อกให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้เก้าอี้นี้ในการปั๊มนมตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าพอนั่งปุ๊บมันสบายจริงๆ มันช่วย relax จริงๆ แล้วก็ support สรีระของเราทำให้เราหายปวดหลัง หายปวดไหล่
เราต้องยอมรับนะครับว่าเราเป็นผู้ชายเราไม่สามารถทราบถึงความเหนื่อยความเมื่อยของคุณแม่ที่เขาให้นมได้ แต่ว่าพอเราเห็นเขานั่งบนเก้าอี้เนี่ยเราก็เห็นถึงความรีแลกซ์ของเขา ตรงนี้ผมก็คาดหวังว่าเขาก็คงสบายที่ได้นั่งบนเก้าอี้ตัวนี้